กวัสบสดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสบัสดีพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ผ้ากันขี่รถเข้ามาทางลานพญานาครถล้ายหลายพี่น้องแมนรถเกือบติดแล้วพี่น้องอตอนนี้เนาะคนล้ายหลายเนาะมาเที่ยวแมนเ,เขียวไอ้ีมะม่วงนีออ่อยากกินแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องบร่ได้กินเนาะเพราะว่ามันขำก่อนเพื่อเฮาเลาะงานเรียบร้อยมากินมื้อนี้พี่น้องเลยมีกระพาน้องมานั่งหญิงวัดพี่น้องวัดโอกาสแมนอยู่วัดโอกาสอยู่กับตใกล้ๆนกกับพระดาษเลย คือ,ม, e> อมื่อนี้จีตไปส่งน้องตัวเกี๊ยวเมื่อ้วพี่น้องชาวเมียนจะเลยพาน้องมานั่งเย็นๆแล้วกนแล้วอยงรอห่มๆแล้วอยงจีตไปลงเนือเนาะแอนพี่น้องเมื่อกี้มักงห่วงกันเด้อคือดำๆเนาะพี่น้องน้บนเป็นอย่างตัวจริงขาวก็พอต่ำมีได้ต่ำมาต่ำมยมาต่ำมล้วยตานีเอาเบาจากทำแกนหมูแทบแซ่บเจ็บบอกแล้วเจบได้มันตบ อลองลองลองพี่น้องมามามาแกงว่องน้ำกันกับมะนาวกับมีก่อนเมื่อลาวมากินตำมะกรูดท่านี้ก็พี่น้องโยนใเปลือกมาเด้พอพี่น้องกินน้ำกันตำมะกรูดท่า,ทานี้ิาานลอง mai lại thì nhau đã đi điểm điểm. You know, thì nó không có hiểm nữa thì nó hót hót đẹp thì nó hót Đó là cả sĩ trường anh lè Lùng hạt vòi vòi Hãy subscribe พี่น้องเดือนหน้าหวดัดโอกาสลูกข้างอีดูกีเลยเนะาะจำมิเคยมาเธอหนึ่งนานแล้วม้วนมวลคนหลายแหงรออยู่ในเมืองเราจะดิะ้นเพิ่นได้หลายทุกีเลยเดือนห,ห,ห,หน้าเน้่พี่น้อง บุญกระถิ่นอู่ที่บ้านน้องตกเกียวพี่น้องอถ้าว่าไผยอยากห่วมท่าบุญห่วมบุญกระถิ่นเนาะในวันที่หนึ่งหรือวันที่สองวันที่สามท่นานว่านี้อย่าลืมไปห่วมงานบุญกระถิ่นเด้อพี่น้องอยู่บ้านน้องตกเกียวเองเนาะนชวนพี่น้องเอฟซีไปทำบุญน้วกันเด้อ hmm. เป็นกระถิ่นจาก hmm. เป็นกระถิ่นที่ทางฝั่งไทยเพ่อไปห่วมสมทบเด้อพี่น้อง hmm. อยู่วัดบ้านน้องตกเกียวเลยถ้าภัยอยากเจอน้องตกเกียวค่ะ ไปเจอกันอยู่งานบุญวัดเลยเด้อพี่น้องงานบุญกระถิ่นเดืยอสิหาหย่างนอกไปหวานบุญกระถิ่นเนาะเยียนโป้ยทานเนาะพี่น้องเอาไปหวานทำบุญวันที่ยู่แล้ว่นะวันที่สองที่สามทันวาเอาทิ้งคนให้อยู่ในเดือ, <21. S 2> อนเ<า>ดียวเดือน <21. S 1> ชิพเอสเนาะสองสามพฤศจิกาเนม,มันแบบ ขานาดขานาดบุญกระถินอยู่นี่ก็ยังเดือนพฤศจิก,กาคือบุญกระถิ่นนะคือแปนว่าว่าปีหนึ่งนะแห่เฮ็ดแต่ในเดือนเดียวเ,เนาะคือเดือนสิบเอ,ดเอ็ดนาะพี่น้องแมนแหละเดือนสิบอันนี้ต้นเดือนสิบเอด็อขอดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องว้าวพิษก็คือวันที่สองที่สามพฤศจิก,กาเนาะไอหัวทำยังไงฮะเดีย๋ยวแจ้งในซองอีกทีหนึง่งแมน ไ่ตามพน้อกม็มีเพื่อนตาเองนะนี่พี่นอ้นองม่ได้ซื้อแดดแ,แล้วตาเองพี่น้องตามจนมาเอา๋ยวาขอกินมะม่วงกว่อนเพราะว่ามะม่วงอร่อยมากม,มันย้อนแสงนเนะพี่น้องให้เท่น่เาเ้าคืดอดบมันย้อนแสงพี่สบียอาหารเข้ามานพี่นอ้อง โ้ตีสายใหม่น้องก๋เกีย๋ยวห่อเองเลยทนะีน้องห่อเองเรียบร้อยเลยเกี๊ยวผิดลองมองมอกนะ่อนบได้เพชรสมองห่องไดเพ็ดตับก็เท่านี้นเ,เนาะแหนเข้าวโมเสกแต่โบแค่สามกล้วยใส่จังหน่วยหาหน่วยที่แหนม ึ้นมาแซ่บีะรตีรก็ยยกกหอมาเรีบร้อยเพื่อคมสะดวกในการกินอรสใส่หลายหวาน ใส่ใส er ่นิดเดียวพอุ่นกับคามจอดรถในวัดดีกว่านอบอลจอดรถดีแต่มีบอจอดในวัดเนาะโคตรตีสองอันเลยเนาะรถอย่างสีขาวนาแป้งธรรมดาอ๋อบม่ใส่ไปเลย รสใบเตยคนะแต่บเคยกินน้ำแต้โดนๆนะมันหอมใบเตยมีสองมีสองอันสีนี่ก็ใบเตยทำไมไม่เอาใบเตยล่ะเพราะน่าไปคิดว่าอยากิงครับเมกี้มากินขนมเบื้องมีชิีมหลายๆแซ่บแซ่บไม่เคยกินเลยตอนตอนนั้น่ะอายุสิบปลายปีเนี่ยมรสเศร้าปีเนาะเป็นคนที่ เด็กน้อยพี่น้องมากินหวานเนาะหวานหวานนี่คือแซ่บด้วยขนมเบื้องใส่หลายๆนนนเนาะแซ่บแซ่บอะไรแซ่บแท้แซ่บว่าใส่ไม้แล้กกวแซบมักจะเนี่ยหวานหวานแต่ออยังน้อยเนาะ<ง>แต่เพราะเขาใหญ่มาแล้วมขนนหวาแม่เพอเขาใหญ่มา,มาแเลยค่ะวันนี้มากินหวนนานไปไหนเลยไม่ชอบกินหวานเท่าไหร่ตอนบ่ายนี่เขาเขากันอยู่กับตำกล้วย หลายอย่างบ่ข้าวตำแบบล้วนๆเป็นตำขายใส่มะยมใส่มะข,ขามมะยมมะขามมะงองมะเขือพืช น้องคนจตสีว่าน้องตุเกียวอ้วนมากแล้วนะเ่นสีว่างบางคนเตสิีว่าเป็นห่วงนะพี่น้องเพราะน้องตุกเกียวอ้วนแล้วไม่ดีนะหัวเป็นน,นันเป็นนิ่รักษาย,ยากเพิคนว่าไผแบบเงบ่เคยเห็นตอนน้องตุเกียวผอมนะพี่น้องตอนผอมเี่ก็น่าสงสารแบบกินเอียงหมได้เลยพี่น้องแบบเป็นกดไหลย,ย้อนนอะตอนนั้นนะ<ม>ก็เลยไปหาหมอที่ไทยเอหมีกับน้องนอนพ่นผ้าไปกวดที่หมกอาหารเนาะเป็นกดไหลย,ย้อนแล้วก็เพ่นในทานยาการรู้สึกว่า ไคเนี่ยพี่น้องแบบเริ่มกินกินอาหารลงค่ะน,นะแต่ก่อนกินได้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพราะอมแต่อพอม,มันหายจะกยยดไหลย้อนแล้วนอนตกเดียวกับพยายามเพิ่มน้ำหนักพี่น้องโมเมนต์ปล่อยให้ตัวเองอ้นวนเนาะคือเพิ่มน้ำหนักให้อ้วนขึ้นเองโมเมนต์ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนหรอกแบบนี้นะเพิ่นเป็นห่วงน้อพี่น้องก็ขอ,อบคุณพมหวังดีอืบางคนบบิ่บกับห่วงว่านอนเกลียวนะเพิ่มน้ำหนักพี่น้องพยายามเพิ่มมาตลอดเลยบางเถ้ะกินข้าวมื้อหนึ่งสองเถ้อวันละสองมื้อ ตอนนั่นน้องตุเกียวอันเป็นกดละยอนกินยังไม่ได้พร้อมมันมสบายใจแล้วไปตรวจภายในก็พอละโอเคพิจิตใจก็ดีขึ้นกินยังก็ได้รายขึ้นเี่ยวตะกี้หันไปเลาะหันเลาะนี่ขึ้นมาตรงนี้นี่บบกินยังจะมีจนไม่มีหมู่กิงกินโม,มได้ไย่เนี อ้วนขึ้นกับมีน้ำมีนวลพี่น้องอ้วนแ,แบบอ้วนหลายน,น, like. one. น้ำหนักก <avirus> ็สี่สิบเก้าหนึ่งแต่สี่สิบเก้าสี่สิบแปดขึ้นขึ้นลงลงอยู่พอดีพี่น้องพอดีเต็มอยากได้ห้าสิบสองเผื่อแบบมันลงแบบเบิ่งอันแบบนี้ก็คือแบบไปอ้วนแหงเลยพอดีไปวัดเนาะอันชุ่มยายๆเพิ่นเคยทวงเนาะตุเกียวตะกี้พร้อมหอมนะคือจ่อยใค้เห็ดอย่างนั้นนะกินข้าวกินน้ำมีเบาะท่นเห็นบันนี้แหละเพื่นว่าว่าโอ้นางโตเกียวว่าท่นเดี๋ยวนี้อัน อันอ้วนขึ้นเนาะว่าพอดีงามเพื่วอวาพอดีงามบ<ม>่มมต้องอาอ้วนก็นี่เดอ้อเผื่อวะจอยลายกะทีไ้พี่น้องแม่เจามีน้นำนักลงอะเลยพี่น้องอตอนนั้นหาก่อจังอ้วนนะกินแซ่บกินหลายคือโรตีอันนี้ค่ะโรตีใส่ใหม่กินเบิร์ดแดงคุยอ่ะตอเน,น้หากินหลายแล้วก็โรตีไข่ใส่ไข่นะซิฟอันพี่น้องก <c oughs> ินอาหารลดลงพี่น้องแบบมันไม่ค่อยกินแซ่บอนไรก็เลยน้ำนักลงเข้าใจเลยว่าคนที่อ้วนนะ กินหลายเนาะตอนที่ทำมีอ้วนนะกินหลายๆลายหลายๆแล้วก็พุ่งกันใหญ่ล้วไปดีพี่น้องอทั้งอ้วนทั้งมีพุง่งเหมือนวันนี้เฮาก็เลยกินปกติแบบกินแบบพอดีอิ่มนะนะวันนี้กินแบบกินหลายก็เลยผอมลงเป็นคนมีความ,มคิมพมพดพี่น้องถึงก,กวดสิสร้างบ้านแล้วเนาะเพ <c oughs> นจะอย่างได้แบบผ่อนคลายแต่ก็แบบตุ้นขึ้นแบบนี้เนาะตอนนี้ก็เห็นเจ๊จอยเนี่ยแล้วนี่ยอยลาย พยายามไปอยากโอยคนนี้พี่น้องโอยคนนี่แบบฮปร์ตะบเบิ้ลมาแตเนาะแม่สามีกับน้องสาวกันขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคือเก่าเด้อสบายดีสบายดีแล้วพบกันใหม่ครับต้องไม่มีน้อสบายแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย